ไม่อยาก ขอร้อง
คราวนี้ PVP กันอีกปะล่ะ
ขอร้องมันหลายตาแล้ว
ก็ได้เรารู้ว่าเธอไม่อยากฟาร์มกอบลินแล้วแต่ว่าฟาร์มนะอีกรอบนึงนะอันนี้เบ็ดไปเหลือ แค่
ไม่เอาโอเค
หนึ่ง มาเริ่ม อย่างนี้
ไม่เอาเนี่ย
เสียแค่หนึ่งทองเองจะเป็นกอบลินเหรอ เราก็โจมตีธรรมดาไม่ได้
ฉันเสียเวลาเนี่ยคุง
บัก PVP กัน นะ โอ้ แล้วโจมตีธรรมดาไม่ได้น่าจะโจมตีธรรมดาไม่ได้เพราะอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันมั้ง เบอร์ อ๋อรู้ว่าอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันก็เลยไม่มีใครเสีย ไม่เราตายแล้วเราไม่มี mana เราโจมตีธรรมดาไม่ได้จบแล้ว
ฉันได้1 บาท
ส่วนเรานอนอยู่ในดิน Mindy กด reset มาก่อนกด reset มา ดูตรงร้านค้าเร็ว
ฉันได้ ไม่น่าคงมาแบบมันบล็อกว่ะ
บักก่อน อ๋ออันนี้อาวุธที่เยอะสุดในร้านนี้ก็คือเวล15แล้วซึ่งพอเวล14แล้ว Mindy โอเค เดี๋ยวนะ จะมาหาคนนี้ก่อน
นะคงใจเย็นบิ๊กฟู
อะไร โอเคมาดูกัน crafting craft ชุดเกราะน่าสนใจเราอยาก craft ชุดเกราะพวกนี้ เด้เด้เด้ตามเรามาตามเรามา
เนาะ
อะไรตามเรามามันดีอยู่ตามเรามาได้แล้ว
อยากได้
ไปดูก่อนไปฟาร์มที่ไหนต่อกอบลินนั้นไม่มีวันให้ชุดเกราะพวกเรา เราก็ต้องไปรู้แล้ว Mindy ไปไหนรู้แล้ว ฟาร์มตัวไหนรู้แล้ว ฟาร์มไอตัวไอตัวนี้ไง ไอตัวเนี้ย ฟาร์มตัวนี้กันแล้ว Mindy ลุกขึ้นมา ฟาร์มบอสตัวนี้ได้ปะไหวปะ Mindy เรารู้ว่าบอสมันยากแต่พวกสามารถลองได้
ฉันไม่ได้คิดว่าบอสมันยากฉันคิดว่า ความขอมันยาก
เรารู้ นะค่าบอสนะตาดึงนะ Mindy นะ ตามลงมานะ นะดูหน้าตัวเอง
เหรอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก็ได้ เดี๋ยวจบคลิปก็ได้แต่ว่า เดี๋ยวเราให้เธอไปกินข้าวพักผ่อนเลยก็ได้แต่ว่าฆ่าบอสกันได้ปะตาหนึ่งนะ
ตา
นะพยายามฆ่าบอสไปเร็ว นะ เดี๋ยวให้0 XP เดี๋ยวให้000,000 XP ถ้าเกิดเธอช่วยเรา000,000
จริงเหรอ จริงเหรอ
XP เลยนะ0 5ตัวเลย มาเร็ว เดี๋ยวให้เธอ เป็น0 ล้านก็ได้ เดี๋ยวเราให้เธอ0 ล้าน
เอา1 ล้าน
อ๋อ0 ล้านเยอะกว่านะ เพราะมันไม่มีตัวเลขหรือเปล่า ก็เท่ากับเธอได้ unlimited
ไม่นะคุณ
เราลงเลย
เอา1 4 ล้าน
วันนึง bro เราไม่มี4 ล้าน XP ให้ XP ยังไงกันเถอะ
ไม่นะคุณถ้าเกิดฉันชนะเธอต้องให้
ไม่เราเผลอเดินแตะ
6
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบๆฆ่าตัวนี้
เธอฆ่าเองนะ
นี่ไง บัน
อุ๊ยฉันได้
เธอได้แล้ว ไปเถอะมันดีไปเร็ว
ฉันได้อะไรอ่ะ
ไปเร็วมันดีไปเร็ว
เมื่อกี้ เดี๋ยวเอาเนี่ย
ไป
นะ
ได้น้ำยามั้งไปเร็ว ตัวนี้ให้อะไรก่อนขอดูเดี๋ยวไปตามเรามาทางนี้
แล้วคุณ
มาเดี๋ยวเราไปฆ่าบอสเอามา เดี๋ยวดูกัน18 defense ก็คืออันนี้ที่เราใช้อยู่14โอเคดีไปตามมานี่ ตามมา เรียกทางนี้ทางนี้ มันดีอย่า ทางนี้มันดีนะ อย่าดีทางนี้
ดูนะคุณดู
เธอไปไหนเดี๋ยวเธอก็ตายเหมือนตอนนั้นนี่ก็มาเร็ว
ก็นี่ไงก็หาบอสไง
ไม่กลับมาที่ด่านเริ่มต้นมันมีบอสอยู่ที่ด่านเริ่มต้น เร็ว ตามมา นี่กระโดดกลับมาขอร้อง กระโดดกลับมาเธอไปไหนเหรอเนี่ย เขาเป็นอะ แล้วเธอก็ไม่รอฉันอีกกับรางวัลอ๋อนี่ไง มีหีบเหรอเราไม่เห็นได้ยังไงอะ
Blind you blind
มาดูมินิไปเร็ว มินิไปเร็วเราได้ธนู iron อะ ไปเร็ว
ฉันได้เนี่ย
มันไม่ดีอะมินิไปเร็ว เพิ่ม stat ก่อน
ไปไหนเดิน
เพิ่ม stat ก่อนเพิ่ม stat ก่อน
วนหินมา
<laughs> เพิ่ม stat เธอจะอัปเกรดแหละอันนี้ damage อันนี้ defense เธอจะเพิ่มนะ นี่ ตัน damage ตันละ ลบ damage เหรอ อ่ะตันแล้ว เธอจะเพิ่มอะไรอ่ะ อันนี้ HP ทำไมเพิ่ม defense บ้างเลยเหรอ หมายถึงแบบ HP บวกมาแค่2มันเปลืองปะล่ะ เดี๋ยวนะนี่ free stat reset นี่ หาดิหาดิ นี่หาซิจะเอาอะไรล่ะ
แล้วก็
เพิ่มอะไรล่ะ กด confirm ดีไปแล้วไปแล้ว ไปมินดี้ตามเรามาเร็ว ตามเรามา ถ้าเกิดให้เราบอกว่าถ้าเกิดทุกคนงงว่า stat อันไหนดีสุด เราแนะนำให้เพิ่มเลือดเป็นแบบหลักแบบ150หรือ250ใช่ไหมทุกคน และอีกอย่างหนึ่ง
เร็ว
ให้เพิ่ม defense กับ magical defense นะทุกคน
เร็วเร็ว
แบบแล้วก็ damage แบบนั้นน่าเป็น stat ที่ดี มาเริ่มละ โยโจมตีเราเอาเลยเลย หุ้ย critical ตอนแรกนึกว่าต้องเวล20กว่าจะสู้ตัวนี้ได้ อ่อนอะ
อีอ่อน
ง่ายอะ
บาร์บี้อ่อน อีบาร์บี้
<gasps> เธอทำ critical อะ อ๋อ เธอโดน critical damage โย่เราทำ critical damage ง่ายอะเนาะ no
ง่ายมาก
คิวเราหน่อย
และเธอมันอย่างกับเบบี
เธอ เราฮิวเธอ
ไหน
โจมตีแล้วใช้ ability แล้วโจมตีแล้ว yes
ว้า
ไม่มินดี้ไม่ต้องห่วง โจมตีเลยโจมตีเลยใช้ spell เลย
อีบีบี
ใช้ skill เลยใช้ skill เลย spell เออ please yes นี่ โย เราได้อะไรอ่ะ ตามมามามินดี้
ฉันได้ Defense Pools
มินดี้เราได้นี้
ฉันได้ Defense Pills
ไม่รู้ทำไมถึงอะไรแต่เราได้มินดี้ดู
ฉันได้ Defense Pills อะนะครู
ไม่คือ defense pills นี่
ไม่นะครูไม่มันคือ Gym Defense Pills
Defense plus เราได้อันเนี้ยเราได้กางเกงอันเนี้ยดู
เอวขอหน่อย กันง่าย
แต่เราต้องไปกับกางเกงอันเดิมอ่ะ เพราะมันเพิ่มทั้งอันนี้เพิ่มมาแค่ speed 1กับ defense มา 1เอง
ฉันมี 2,050 ร้อย
มินดี้ตามมาเร็ว
โอ้
เดี๋ยวนะมินดี้จะขยับเองได้ไง
ย ใช่ฉันพยายาม
เดี๋ยวแล้ว
อะไรกันไหนบอกว่าข้าง
ล็อกอิน ไม่ เร็วมาเร็ว บอสมันมี cooldown ไม่เป็นไร เราอยากได้เราอยากได้ชุดเกราะ มามินดี้ log in log in
Login อะไรอ่ะก็แค่ใช้เมาส์กดเพื่อโจมตีอะ
มินดี้ฉัน
login ทำไม
มันคือ strategy มินดี้ เอาน้ำยาฮิวหมด
Strategy baby
เอาแล้ว แน่ โอ้
Damn.
เธอฮิวแล้ว ที่ฮิวหมดอีก
อันนี้ฉันใช้ได้อยู่
Please.
เพราะว่าเธออ่ะ
ไม่มินดี้ไปซื้อที่ฮิวกันเร็วตามมา
เพราะเธออ่ะ
เราซื้อที่ฮิวกันเร็วมาซื้อแล้ว นี่ไงถูกแล้ว
ทุกคนดูนะทุกคนดู
เธอพ่อมัน
ฉันมีพลัง
เธอซื้อนี้ไปมินดี้เธอซื้อนี้ไปรัวๆซื้อรัวๆเลยซื้อรัวๆซื้อรัวๆเลย เราจะซื้อไปจนเหลือ500 บาทอะ
ซื้อจนถึงเหลือ100 บาท ดู
เท่าไหร่ เลื่อนขึ้นดิ
ไหนอะ
ดู เรามีอยู่เท่าไหร่ เรามีอยู่
ใช่
64 อัน
ฉันมีอยู่35
เหมือนบักไปแล้วไปแล้วมันได้ตันลงมา
ฉันไม่ซื้ออีกหรอกเปลืองเงิน
หรือว่าบักแบบตันที่สุด
ดูนะทุกคนดู
หรือว่าเดี๋ยวนะเราเปลืองเงินไปเปล่า
ดูนะ
จาก 1,000 เหลือ 762 เราได้มาน้ำยา 64 อันเราไม่อยากคำนวณนะแต่ว่ารู้ว่าที่ตันน้ำยาคือที่ 64 อันอะเราไม่รู้ว่าเราโดน scam ไปหรือเปล่า scam ไป100 บาทหรือเปล่าแต่ไป ดีวิ่งมาเร็ว
ถ้ากดไม่ถึง100หรอก
ที่แพ้นะทุกคนเพราะเราไม่มีน้ำยาฮิว
เพราะเนี่ยคุงอะ
อะไร มาเร็วมันดีมาเร็ว
ไม่ตั้งใจเลย
นี่เธอใช้สองมือ
อะไรแล้วมันจะผิดอะไรจะตายเหรอถ้าเกิดไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นอ๋อรู้แล้วที่ไม่ได้เจอสัตว์ประหลาดบอสเวล6อีกแล้วเพราะว่า set spawn ที่นั่นเรามั้ง หรือว่าเขาซ่อม bug ไปแล้วหรือว่าแต่รู้ถ้า ยังไงเขาต้อง ผู้สร้างต้องซ่อม bug ไปแล้ว ดีไปแล้ว อ๋อเธอสู้ได้ไงไม่มีมืออะ ตอนลงมาดีเธอสู้ได้ไงกับไม่มีมืออะ เดินได้ยังไงอะ What บักเปล่าอ๋อพูดเล่นพูดเล่นเธอ ทุกคนแค่ไม่เห็นมือที่คีย์บอร์ดมันที่แบบ
หยุด ฉัน invisible hands
What the heck
เสร็จยังอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวข้ามบอสแล้วเดี๋ยวเรารู้ว่าเธออยากได้ชุดเกราะใหม่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรีบๆค่ะ
พูดตอนไหน วีสู้กับเพื่อนดิ
ไม่ดีตัวนี้
Not impressed.
โจมตีเลย easy เดี๋ยวนะอันนี้ bloodthirsty มันทำ damage เยอะขึ้นทำไมต้องเจอสัตว์ประหลาดโหดนี่ โจมตีเลยโจมตีเลย ไม่ต้องกลัว แต่ก็กลัวแหละแต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นชีวิตแน่พิวพิว
I get a pew pew.
ฮิวฮิวฮิว
ฮิว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจัดการบอสนี้เพื่อเธอ
ตุยตุย ทำไมหัวมันยาวจังเลยอ่ะ
โอ้ไม่โดนทีนะ
แล้วโคงโดทำไมมันหัวยาวจัง
ดีอะ ขอร้องคอยไม่โดน
He got a pew pew. เราต้องชนะดีทำไมเธอ
No โกงโกงโกง
มันอยู่ 56มันสองครั้งอ่ะ
โกงอ่ะ เอาใหม่ไป
เอาคนเทพๆดิ
มันดีตลมา โกงอ่ะพ่อเจอแบบแล
ต้องเดินไปใหม่แล้ว เพราะอีปิวปิวชีอ่ะ
ตามเรามา โอ้โคตรโกงเลยอ่ะ โกงมากเลยอ่ะน้องชามดี
โคตรโกงเลยว่ะ
ตามมามาแล้ว
นัดคูเลย Don't have the don't have the
ดีมาแล้ว ไปกัน โอ้โหสปลาตัวนี้มีต้อง70 defense แน่เลย อยากได้ skill multi attack ใกล้กับ life steal อ่ะ จะดีมากเลยนะ แต่ life steal ก็น่าจะทำ damage น้อยอ่ะ แต่ multi bullets อ่ะเธอชอบแน่เลยมันดีตรงนี้มาแล้ว แต่ที่เราอยากได้อะคือแบบ ชุดเกราะ เออ ชุดเกราะ เหลือแค่ชุดเกราะอะแค่นี้แล้วเราก็จะไม่มาสู้กับบอสตัวนี้ละ ยกเว้นหมายถึงจะมาสู้กับบอสตัวนี้อีก อยากได้ skill ตัวเดียวแล้ว
ไม่ไหวแล้วน้องครู
อย่ารีบๆฆ่าบอสเชื่อเรามินดี้เรารู้ว่าเธออยากได้ชุดเกราะแล้วมันแลแต่ว่า
ฉันพูดตอน
อะไรก็เรารู้ว่าเธออยากรีบๆได้skill อะที่เธอบอกเราอะ ว่าเดี๋ยวมินดี้มาแล้ว
กิ้วอะไร
skill issue ไงโอ้ยนี่มันตัวอะไรอะ
ตัว ไหลเวอ
ตัวอะไรอะ
มินลูกมันมั้ง
เราฆ่าเด้อ เดี๋ยว
ลูกมันมั้ง
อยู่ว่าตัวจิ๋วจังเลยอะ
น่ารัก
ไม่ค่อย ได้อะไรบ้าง ได้อะไร mythic
ฉันได้พิวๆอ่ะ
เฮ้ย magic powder
อิว
ดี help me
โอ๊ย
นะเชื่อเราอันนี้ธรรมดาแล้วพอชนะเลย
ถ้า เกิดฉันฆ่าตัวนี้ถ้าเกิดฉันฆ่าตัวนี้เสร็จเถอะ
เดี๋ยวไปใช้ spell ดิใช้ spell log in เมดี้ขอลอง log in อยากกินสาย log ใช้เลยใช้ ability เลย
อะไรอ่ะ
เหมือนมันอยากบุก Please ฮิวเถอะ เธอโจมตีเลย โจมตีเลย
โอ้ยอีพิวพิวอีกแล้ว
เอ้ยมินดี้ได้เหรอฮิวเธอ โจมตีเลย
Thanks.
โอ้แม่มินดี้ทองกินน้ำยาละเดี๋ยวนะ
น้ำยาสีฟัน
อ่ะ อ่ะโจมตีเลย เฮ้ยมินดี้ใช้น้ำยานี้ กดไปใช้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ใช้ resurrected potion ก็ได้มาให้เรา
โอ้ย เสียงดังเว้ย
Please. Please.
น้ำยา
Yes.
น้ำยาฮิวเราหายไปไหนอ่ะ
เธอได้ปะไม่ได้อะเราได้ดาบอีกอันนึงอะเฮ้ย ดาบนี้ดีอะหรือเปล่า ดาบนี้กล้า
พอละ บ๊ายบาย
ไม่ได้อะไรเลยอะบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
ไม่ได้อะไรเลยอะ